สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่อง ตาล Channel ครับ เข้ามาชมแล้วก็เริ่มกดติดตามให้หน่อยด้วยครับเด้อ วันนี้มาตัดไม้อยู่ข้าครับพี่น้อง ออกไปแล้วครับน้องฟ้าแล้ว นี่ครับ ไม้ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดตันเนี่ยครับพี่น้อง เอาหนูก็ยังใส่บ่แล้วเหลือหลายคันอยู่ ทางออกก็ยากครับพี่น้อง ไปดูผมจะพาพาไปดู คันใส่ตรงเดี๋ยวมันสูงครับ อันนี้สองตรงอาศัยมันหน่วงกันไว้ นี่ก็ไม่ รถข้าเจ้าเสียว่านนี่ ขาดมืด <laughs> อากาศก็ครึมๆคือฝนที่ตกนี่ครับ อ่านี่ครับนี่จุดยากอยู่อย่างนี้แหละ ไปดูรอดบ่ รอด เอาพี่น้องเอาใจช่วยกันครับ บ่จมบ่จม ไปได้ไปได้ เออ นี่ครับ นี่ครับปลาใหม่ครับพี่น้อง ถ้าการใส่ใหม่อยู่ประมาณสี่หาคันครับข้างใน สิบกว่าคันครับมาวันนี้ประมาณสิบสี่ ได้บ่ มามาสิบกว่าคันเนี่ยผมว่า ผมก็บ่ได้มีเวลาไปนับรถครับเพราะว่าทำงานอย่างเดียวนะพี่น้อง ฮะเดี๋ยวผม นี่ไปก่อน ฮะต่อพี่น้อง ทางชันๆ อุปสรรค อุปสรรค หลายโผด เดี๋ยวให้พ่อขับไปส่งครับเพราะว่า ผม บ่กล้าบันไดนะมันเอียงมันอะไรก็กลัวแล้ว แต่อัปเดตมาให้ดูนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไว้ได้คลิปจะได้คลิป ทำงานนี้ทำงานนี้มาถ่ายคลิปพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เด้อก็แล้ว อย่าลืมช่วยกันกดติดตามหนึ่งเด้อครับ ก็ภาษาก็ภาษาบ้านผมเนี่ยแหละครับภาษาโคราชครับก็ ขอโทษคนที่ฟังบ่ค่อยแบบบ่ออกก็แปลเอาเด้อครับเด้อ <laughs> ผมพูดไทยบ่ค่อยเก่งนะพี่น้องผมก็เลยพูดภาษาบ้านเจ้าของไปเลย โคราชกันเองเนี่ยครับ กัดที่สั่นๆหน่อยครับเพราะว่ามันบ่มีไม้กันสั่นครับพี่น้อง ขึ้นหม้อครับ หม้อกับบ่สูงดอก อืมเมิดบ่บ่เมิดได้ ครับมีแต่ป่าใหม่ครับพี่น้องเอ้ย ดีตัวงานแถวนี้คอยได้ทำ ช่วงนี้ก็โควิดพี่น้อง ไปไหนก็ยาก แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมเลยด้วยครับเด้อ ก็แล้วผมขอขับรถไปขายใหม่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายถึงร้านใหม่ให้ดู ครับก็ขอสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับพี่น้องก็มาถึงร้านใหม่แล้วครับนี่ อากาศก็ครึ้มครับ ไม่ได้เจ็ดตันครับพี่น้องสรุปแล้วได้เจ็ดตันครับเจ็ดตันกว่า ดูคุณปูนคุณปูตัก ตักเอเปียกโยคะครับพี่น้อง ก็เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ดูคุณปูลงมาเนี่ย ยกล้อครับยกล้อ ดูกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ปั่นล้อครับปั่นล้อนี่ ยังไงก็ขอลงคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ครับวันหลังก็ ผมจะได้เอาใหม่ไปให้เขาคีบหน้าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามารับชมช่องตาล Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยก็ ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนครับบ๊ายบายครับ